วะด้วยแรงศรัทธาของ student ลงมาเจ็คเกอร์เจ็คเกอร์เจ็คเกอร์ปั๊บปุ้มจุ้มปุ้มลงมาตาและขาย ชูมันลูกชูชูมันลูกเล่นลงแล้วเอาขึ้นแล้วลงแล้วเอ้ยอย่าขึ้นลง ลงมาลงมาอย่าขึ้น เอออย่างนั้นแหละโอ้
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student
ฮัลโหล อะตุ๊กแก Hello one two three four five หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอาจิ้งจกยัดใช่ I am sorry อาจารย์จี้หัวใจ <laughs> เอาใหม่
นักเรียนทุกคน please stand up.
Good morning, teacher.
อ่ะ Good morning student <laughs> วันนี้ชื่อตอนของเราถ้าถ้าถ้าแน่อย่าแพ้วันศุกร์นี้ student ช่วย pro แชร์กันเนี่ยเออว่าจะได้โชว์ความยิ่งใหญ่วันนี้ วันนี้ได้ข่าวว่าเอา binary จ่ายดีนะ student เออเดี๋ยววันนี้เราไปลุย binary กันดีกว่า ไม่เอาอะดิจิตอลนะหวังเบอร์แดะกับดิจิตอลเนี่ยวายสาใครขี้คลาดเลย student เลย ขี้ขลาดอะ student เจอดิจิตอลเสมอทีนี่ขี้ขลาดเอาขนลุกขนพองไงเอาใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์นะกดแชร์เออกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเอออย่าลืมนะกดกระดิ่งอ่ะ กดกระดิ่งด้วย student อายุสิบห้าเทรดได้ไหมอายุสิบห้าเทรดไม่ได้ได้เป็นแค่เช้าลำวง นะ student ได้เป็นแค่สาวรำวงยังเทรดไม่ได้นะ student โอเคไหมต้องให้อายุถึงสิบแปดก่อนเราถึงจะสามารถที่ว่าจะสมัครเทรดได้แต่ถ้ายังเป็นอ่าวัยวัยรุ่นอยู่ยังเป็นเด็กอะไรแบบนี้ถ้าอยากจะลองศึกษาเทรดอะไรแบบนี้ก็ลอง pro ก็แนะนำให้ลองปรึกษาผู้ปกครองของเราก่อนนะเออว่าเราจะทำอะไรอะไรแบบนี้บอกเหตุผลเข้าไปนะให้ผู้ใช้ข้อมูลของอ่าผู้ปกครองได้นะ student แต่ต้องให้ผู้ปกครองเขายินยอมก่อนนะเราต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะเป็นเด็กดีอะนะเข้าใจไหมอ่าแต่ถ้าเป็นเด็กไม่ดีจะโดนอะไร <laughs> อ่าเป็นเด็กไม่ดีจะโดนอะไรนะ <laughs> อ่านั่นแหละก็คือยังยังยังสมัครไม่ได้นะ student แต่ใช้ข้อมูลกับผู้ปกครองได้แต่ก็ต้องบอกขั้นก่อนนะอย่าไปแอบลักนะแอบลักก็ถูกเคี่ยนแหละอย่านะเอออย่าให้ pro รู้นะตัดจิตพิสัยสักสิบคะแนน อย่าไปเที่ยวลักข้อมูลของท่านมาเปิดเองนะไม่ได้นะ student เฮ้ยพูดแล้วขึ้นเลย student อย่าทำอย่างนั้นนะโอเคไหมอ่าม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 า วันนี้เอา ขนาดไม้เท่าไหร่ดี student ปุ๊บ อ่าสัปดาห์แรกนะสัปดาห์แรกเรา ห้าจุดห้าห้า ใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้ว เก้าจุดเก้าเก้า อ่าสัปดาห์นี้เอาเท่าไหร่ดีวะก่อนที่เราจะแลขนาดไม้เช็คข่าวอ่าตามธรรมเนียมของเราเช็คข่าวโอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเอ่อหนึ่งทุ่มครึ่งนี่อ่าคู่เงินบ้านเกิด pro ก็จะมีอ่าตอนมีข่าวนะ student ไอ้ยาสุดยอดเลยนี่อะไรดัชนีราคาบ้านใหม่ ราคาบ้านใหม่ Y U Y โอ้ยนี่ Y U Y คือร้องไห้นี่เป็นตาตาหลับตาเนี่ยแม่ student หลับตาแล้วก็ร้องไห้อ้าปากร้องไห้โอเลยนี่ เออทำไมวันนี้มันมืดวะ student มืดมืดว่ะเอ้ยอย่าทำไมมันมืดวะวันนี้ ฝนจะตกจ้าหน้าฝนเลย student นะเอาวันนี้เอา เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด แล้วกัน student อ่าวันนี้เอา เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด เราจะได้เจ๋งเจ๋งเจ๋งไงเออ ฮะใส่แว่นหรือเปล่าโปมันเลยมืด อ้าวไอ้ยา student โอ้โห ตายแล้วเฮ้ยตาย student เลยลืมเปลี่ยนแว่นเลยทำพี่พอได้แต่เดี๋ยวตอนเปิดคลิปไปใส่แว่นดำหน่อยเป็นเจ้าพ่อเลยโอ้ยใครมีคู่ไหนอะบอก pro กันนะโอ้เปอร์เซ็นต์จ่ายดีมากเลยนะ binary วันนี้ไอ้ยาสุดยอดเลย เฮ้ย student เห็นอะไรไหมล่ะตรงเนี้ย เป็นแนวรับเก่าอ่าตรงนี้มีใช่หน่อยนึงไม่ช่างมันช่างแม่ง ช่างมันไปเลยอ่าแล้วก็เราก็เลื่อนมันเลยละ ถ้าอันนี้ปิดใต้แนวนะ student pro จะ รอจังหวะกดลงนะแล้วก็ตี trend line ระยะสั้นไว้หน่อยนึงเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของเราละอ่าตรงนี้แหละ pro ว่ามันต้องมีนัยยะสำคัญแน่ๆเลย <laughs> เอ้ยแนวที่จะผลักขึ้นไปได้ก็อยู่ตรงนี้ pro ว่านะเพราะว่ากราฟมันเป็นขาลงชัดเจนเดี๋ยวตีไว้ตรงใช่ก็การสีเขียวมีเนื้อที่ให้มันลงมาได้อ้าว student ปิดใต้แนวตรงนี้มีเส้น grid โอเคเดี๋ยวขึ้นไปก่อนขึ้นไปขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นไปตาแต่เส้น grid แต่เส้น grid ลูกแตะ แตะเอ้ยมี reject แล้ว student ไม่ไม่แตะเส้น grid ว่ะไม่แตะเส้น grid ว่ะ student แม่เสียดายแล้วเอ้ยเฮ้ยขึ้นไปอีกลูกขึ้นไปขึ้นขึ้นไปตาขึ้นไปตา เอาขึ้นไปแล้วเอาได้แล้วได้แล้วโอ้ยมี reject student เอาแล้วไม้แรกของเรา student เลยไอ้ยาไม้แรกมาอีกแล้วโอ้ยขึ้นไปแล้ว
Okay.
ลงมาไหม student ลงมาไหมวะ ลง ลง เป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ย student ทุกๆคน เป็นไง student บอก pro มาชี้ว่า pro ยังไง ฮ่า very jam student เป็นไงล่ะ student อะไรนะ อย่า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 เสียงดังนะ student อย่า อย่าเช้า เบาเบาอย่าเช้า อย่าเห็นอะไรไหม อ้าวออเดอร์นี้นะ student นะ <laughs> ไปไปกดไลค์กดแชร์ก่อนไป student ไปกดแชร์ก่อนไปเออเอ้ยนี่ก็คือเรามีแนวรับตรงนี้นะ student แล้วรับตรงนี้ส่งกราฟขึ้นไปปุ้งหวางพ้นเลย ไปไกลเลยตรงนู้นอู้ไปไกลประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรได้ student นะเนี่ยเนี่ยขึ้นไปวุ้นบุ้งไปเลยอ่ะแรงซื้อแบบว่าเต็มเปี่ยมเข้าใจไหม student ถูกต้องแล้วทีนี้พอกราฟมันกลับลงมาใช่ไหมแล้วตรงนี้กลับลงมาปุ๊บทะลุลงมาอ่าเรามันก็ลงมาแล้วอ่ะเข้าใจไหม student มันเข้ามันลงมาแล้วอ่ะลงมาปุ๊บแล้วมันจะพยายามกลับขึ้นไปได้แท่งเขียวขึ้นกินอันนี้พอมันกลับขึ้นไปปุ๊บไอ้แท่งนี้ไปปุ๊บไอ้ยาโดนแรงขายสวนนั่นแหละโดนแรงขายสวนนะน่าจะโดนล็อกประชมอืมโดนล็อกประชม พูดลงมาบอกว่ามึงอย่าขึ้นมาตรงเนี้ยอย่าขึ้นมาไม่ให้ขึ้นนะมันก็ลงมาปิดใต้แนวพอปิดใต้แนวทีนี้กราฟไอ้แท่งนี้อ่าพยายามจะกลับขึ้นไป student อ่ามันจะพยายามจะกลับขึ้นไปมันก็โดนแรงขายทุบลงมาหลาวโดนอันนี้น่าจะชูเพก student เข้าใจไหมโดนชูเพกพอโดนชูเพกปุ๊บกราฟมันกลับขึ้นไปอ่ะแท่งต่อมามันกลับขึ้นไปพยายามหลาวเลยแล้วคิดว่าเจ๋งอะไรแบบนี้แต่ไม่ดูเลยมึงโดนสวนมาสองทีแล้วอ่ะแรงก็หมดแล้วอ่ะแรงซื้อมึงจะไปสู้แรงขายได้ยังไงอ่ะพอมันขึ้นไปปุ๊บอยู่ตรงนี้ไม่ใช่กิจด้วยนะความจริงอ่ะเออแล้วว่าพอกลับเข้าไปหาแนว student เห็นไหมมันมี reject ตั้งแต่ทีแรกแล้วพอมันมี reject ตั้งแต่ทีแรกเข้าไม่ทันอ่าเข้าไม่ทันแล้วพอมันกลับไปใหม่แล้วเราก็กดแรกกดแล้วมี reject ต่อซ้ำเป็นการย้ำว่าเอ้ยเรามาถูกทางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย student เราก็ win ในออเดอร์นี้ไปไงล่ะ จบอธิบายออเดอร์แต่เพียงเท่านี้
Wow.
เอาตรงนี้ตรงนี้เราได้ student ตรงนี้เราได้อ่าตรงนี้โปรทำใช่สีแดงไว้ก่อนนะ student อ่าตรงนี้เป็น mother bar นะตรงนี้เป็น mother bar อ่าเนี่ยตรงนี้เป็นแท่งใหญ่แล้วก็มีรูปมันอยู่ตรงนี้อ่านั่นแหละอยู่ในอยู่ในช่องแม่นะเออ baby baby อ่ะแล้วตรงนี้เป็นแรงขายใช่ไหม student แรงขายส่งกราฟลงมาตรงนี้อ่าถ้าตรงนี้เป็นแดงกินกินอย่าลงมาลึกเกินไม่เอาลงมาลึกเกินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีระยะทางให้เรากดลงเพราะว่าตรงนี้มันจะมีแนวคอยช้อนเราขึ้น uppercut เราขึ้นนะนะปักกันนะเออตายเลยหงายท้องเก่งๆเลยโดน uppercut อ่ะเอาละ student ถือว่าเป็นเลิกงามยามดีประมาณนี้พอเอ้ยเอ้ยลงมาลงมาอีกลงมาอีกลงอ่านี่แหละ student พอพอพอขึ้นไปลูกขึ้นไปอ่านั่นแหละนั่นเจ๊กจบ เอ้าหูได้ราคาดีด้วย student เอาละ student เอ๋ยลุ้นระทึก อุ้ย ลงมาลง ลุ้นระทึกภาคสองซีซั่นสองเอ้ยลงมา จะลงไหมล่ะนี่ลงจะลง ลงลงลงไม่ใช่ไรไม่ใช่ไรลูกไอ้ลงมาเถอะลงมาเร็ว นี่ขนาดมันเด้งไปได้ราคาดีแล้วลงมาลงลงลงเอ้ยเอ้ยอีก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 เดียวลูก ไอ้ยาโอ้ย เจ็บนี้อีกนานเฮ้ยเจ็บนี้ไม่ลืมโอ้ย โอ้ยเข็ดเลย student เอ๋ยไอ้ยา แหมขนาดมันดีขึ้นไปแล้วนะ student ไอ้โดนแรงซื้อสวนเลย student ตรงนี้มันก็มีแนวช้อนอยู่นี่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันเป็นแนวย่อยช้อนนะ student แนวย่อยช้อนแล้วก็กราฟมันก็เหมือนจะไอ้ตรงนี้มันเป็นเหมือน high ไอ้ขาขึ้นกันแหละตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เหมือนขาขึ้นเทรนหลักเป็นขาลงแต่เทรนย่อยตรงนี้เป็นขาขึ้นมันชนะ high เดิมตรงนี้มาแล้วอ่าทำ new high แล้วก็ย่อยกอ่าย่อยกขึ้นย่อยกขึ้นอะไรแบบนี้มันก็มีสิทธิ์ที่ว่ากราฟมันจะขึ้นแหละนะแต่เราเข้าตามรูปแบบแดกเกินกินของเราแล้วก็ไม้ไม้นี้สุดความสามารถเพราะว่าเรากดตรงนี้ด้วยแล้วเด้งไปให้ราคาดีแล้วนะก็เพไปอย่างน่าเสียดาย student น่าเจ็บใจจริงๆเลยเชียว <sighs> อย่า บอกแล้วอย่า เช่าเหลาอะ student เอ้าแดงขึ้นกินแล้วแล้ว student โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะเกินกินอะไรติดๆกันละนาน โอ้ยจะเกตจะลาบกันไหม student เอาอีกไหมล่ะแดงกินกินแล้วแล้วนะเอาไหมล่ะใครอยากให้โปรกดแดงกินกินตรงนี้มั่งไหนพิมพ์หนึ่งมาสิ <laughs> เอาเหลานะไม่เกตไม่ลาบนะอ่าแดงกินกินเหลาไหมหนึ่งไอ้ยามาไวเลยนะที่วันเนี้ยเฮ้ยกืนใหญ่กว่าเดิมอีก student อุ้ยน่าจะคำเดียวเติมแล้วคราวเนี้ยลงมาลูกลงมาลูกโอ้ยกดโอ้ยไอ้พวกนี้นี่ไอ้ไอ้ไอ้พวกช่างยูมันกืนกินเฮ้ยจุ๊บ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 เอาวะเอาวะด้วยแรงศรัทธาของ student เอาเอาขึ้นขึ้นไปตัดหน่อยขึ้นไปตัดขึ้นไปตัดอ่าตัดตัดตัดลงมาเจ๊กเกอร์เจ๊กเกอร์เจ๊กเกอร์ปั๊บปุ้มจุ้มปุ้มปุ๊บโอ้โหลงปานนั้น เฮ้ยเอาแล้ว student เอาแล้ว student เอาวะเอาวะได้ราคาวันนี้โอ้ยลงมาตาแรงขายชูมันลูกชูชูมันลูกชูมันลูก ไอ้เอาแล้ว student โอ้ยโอ้ย เอาแล้ว student ลงแล้วเอาขึ้นแล้วลงแล้วเอ้ยอย่าขึ้นลงลงมาลงมาอย่าขึ้นลงมาลูกลงลงเออลงมาหาใช่มันลงมาหาใช่มันลูกสุดยอดแหละสุดยอดลงลูกลง ลง ลง student ลง yes เอ้ยเป็นไง student อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว student เป็นไงล่ะ student ล่ะ Oh yeah oh yeah ฮู้ yeah อะไรเนี่ยโอ้ยกลืนกินใหญ่กว่าเดิมใช่ลุยลุ้นลุ้นเย่เป็นไงล่ะ student ก็บอกแล้วว่ามันแดงกลืนกินอะนะ <laughs> เฮ้ยมันสะใจจริงๆเลยเชียวเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยจัดชวดจัดชงก่อน student เอ้ยพอชนะแล้ว ปุ๊บ student ฮ่าหล่อเลยใช่แล้ว student เลยใส่แว่นก่อนแสงสีเขียวของออเดอร์ที่มันชนะแล้วมันเดี๋ยวมันเยงตาเดี๋ยวตาจะบอดเอาอะนะ student เอ้ยเป็นไงล่ะทีเนี้ยหล่อใช่ไหม student ออเดอร์นี้มันก็เป็นแดงกลืนกินใช่ไหม student แล้วก็มันทำไส้ลงมาไส้ลงมาก็คือเหมือนมันนำร่องอ่ะไส้ไส้ของเราก็คืออย่างที่บอกไปในไลฟ์สดที่แล้วไส้มันก็คือมีมีแรงขายอยู่หรือว่ามันเคยไปที่นั้นมันก็อาจจะสามารถกลับไปหาไส้นั้นอีกได้เหมือนเป็นการนำร่องของมันนั่นเอง student แล้วก็ตรงนี้มันเป็นเทรนย่อยเทรนย่อยหมดเลยเห็นไหมให้ถ้าเราวาดดูเห็นไหมขึ้นย่อขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นย่อขึ้นแบบนี้ใช่ไหมไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรวะ new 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 high อ่ะ new low อ่ะ new new high เขาเรียกอะไรวะไอ้เนี่ยจุดต่ำของ new high ไอ้อะไรวะเทรนขาขึ้นอ่ะเออแล้วทีเนี้ยไอ้ใช่เนี้ยมันเหมือนชนะจุดต่ำลงมาได้แล้วเหมือนเหมือนทำ low ใหม่อ่ะ student นะเออแล้วก็มันบวกตรงนี้มีเส้นขีดบวก rejection ด้วยอ่าไม่ใช่ reject ไอ้ไม่ใช่เส้นขีดไอ้เนี่ยเส้นมันตัดกับไอ้ไอ้ เอช เอ็ม เอ นะมันก็เลยลงวันนี้แหละ student อ่ะเข้าใจไหมพอชนะแล้วโง่ยาวเลยพูดยังไงก็ได้พอชนะ student <laughs> เฮ้ยอีกสองไม้โอ้ยสบายสบาย student นี่ pro ขอไปไปกินข้าวนอกบ้านก่อนได้ไหม student แล้วค่อยกลับมาเทรดอะไรอย่างเงี้ย นะเออยังทันนะเพราะว่าอะไรอะ เอ ยู ดี เอ็น ซี ดี เอ ยู ดี เอ็น ซี ดี ปั๊บ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย student ว่าไป ปั๊บ ว่าเป็นไงล่ะ student เอาแหละเอาแหละ student เฮ้ย ได้ไหมวะ ฮะฮะ ลงลง ลงแล้ว student ลงแล้วลงแล้วอย่าอย่าขึ้นอย่า ลงมาจ้ะลงมาลงมา ลงมาอีกลงมาอีกเป็นแดงๆให้เห็น ลง ลงจ้ะ ไม่ลงเลย student อย่าอย่าอย่าไปแยมแยมอยู่พันนั้นนะลงมาเลยถ้าจะลงอ่ะ เอออย่างนั้นแหละโอ้ โหเอ้ย student student เอาแล้วเอาแล้วอย่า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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบื่อจังเลยอ่ะ student มันเบื่อแบบเนี้ยโอ้โห student ไหนบอก pro มาชิ เฮ้ยเป็นไงล่ะอันนี้เป็นแนวเก่าที่ pro ตีไว้ก็คือตรงนี้เป็น doji นำทางใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอกราฟมันลงมาปุ๊บอ่ะตรงนี้มันมีแรงขายแน่นอนตรงไส้เนี้ยแรงขายชัดเจนใช่ไหมแล้วทีนี้พอเราขยับลงมาอ่ะตรงนี้เป็นแนวรับกราฟมันทะลุมาแล้วแล้วตอนแรกที่ดูจากสายตาก็คือมันเหมือนในนี่แล้วนี่ปิดใต้แนวใช่ไหม student แล้วกราฟมันกลับขึ้นไปบริเวณไส้แรงขายแถวนี้ตรงนี้อ่ะก็เปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านนั่นเอง student มี reject กดลงนะจ๊ะจบข่าว
Okay. Okay.
yeah เป็นไงล่ะ student โอ้โห อีกไม้เดียวเราก็จะจบงานกันอย่างสวยงามแล้วนะ student ยังไงวันนี้เราก็กำไรแล้วล่ะ student นะ เดี๋ยวแรก่อน student เราใจเย็นๆเรามีเวลาอีกตั้งสิบนาที student หาก่อนหาก่อน เฮ้ย เจ๊กลูกเจ๊กเลย เจ๊กแล้ว student เอาละ student ไม้ปิดบัญชีของเรา เอาแหละ student เอ๋ยเอาแล้ว student เอ๋ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเข้าเพราะอะไรยังไม่รู้รู้แค่ว่าปิดใต้แนวเอาละ student มาแล้วไม้สุดท้ายของเราของในวันนี้เออในวันที่สิบแปดนี่แหละวันนี้เป็นไม้สุดท้ายของเราแล้วลงลูกลงเออนั่นแหละลงลง ต่อยรัวๆลงลูกลงลงลงโอ้ยนี่มันมาตบานนี่หว่า อย่าอย่า โอ้โหปิดอย่างนี้ไม่ดีอ้อ อ้า โอ้ยโอ้ยจนชั้นสอง ไม่น่าเลยกูกดมาปุ๊บยังไม่ทันได้แลเลยไม่ดูอะไรเลย student แพ้ว่ะ ยา แดงเก็มแจ้งแดงกืนกิน <laughs> โอ้ยรีบเข้า student มันโดนแนวช็อตตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันแนวมันแคบไปแล้วนี่ตรงนี้อ่ะตีตรงนี้ นี่แล้วปุ๊บมันเป็นลงมาใช่ไหมแล้วก็แรงซื้อผักแรงซื้อผักเออแต่โฟกัสแรกที่เราเปิดมาปุ๊บเฮ้ยนี่มันแนวเก่าปั๊บไอ้นี่มันปิดใต้แนวมโนก่อนแล้วมี reject กดลงอ่ะ <laughs> ไม่ผ่านวันนี้โอ้ student โอ้ย เจ็บใจจริงๆเลย student โอเคโอ้ย อะไรแล้วเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย แปดสองทุ่มครึ่งแล้ว student โอ้ยเป็นเวลาอันเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งแล้ว student โอ้ยวันนี้ก็ประเดิมไปได้นะ student ไม่ใช่ประเดิมเนี่ยจบงานเขียว เขียวขจี student เขียวแบบเขียวเปิดๆอะนะเออ ก็ ถ้าใครอยากจะชม live สดนะ student live สด ก็ มีทุกวันศุกร์นะ student ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มถ้าวันไหน pro ไม่ว่างจริงๆหรืออะไรเดี๋ยว pro จะแจ้งแต่ก็คือเป็นประจำคือวันศุกร์แน่นอนหนึ่งทุ่มตรงก็จะมาร่วมสนุกร่วมลุ้นไปกับ student เทรดกันสดๆกันอย่างเงี้ยเลย student เอาให้มันกันไปเลยนี่มันรู้ซะบ้างว่าวันศุกร์กับ pro เนี่ยใครมันจะแน่กว่ากันนะ student <laughs> เข้าใจไหมเออโอ้ยวันศุกร์มันแค่นี้เองเหรอวะ <laughs> ไม่สามารถจะล้ม pro ได้หรอก student เข้าใจไหมอ่ะนี่แหละ pro น้องๆเอ๋ยอ่ะให้มันรู้ซะบ้างนะ student โอเค ก็ระหว่างรอคลิปใหม่วิเคราะห์วิแคะอะไรก็กลับไปแลคลิปเก่าหรือไปช่วยแชร์ให้ pro กันนะเอ้ยมันสุดยอดไปเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าตั้งใจทำนะมีโอ้โหคลิปสอนแบบสอนจริงๆเลยนะ เนี่ยไอ้บางคนจะถามว่าเอ้ยในคลิปในช่อง pro ไอ้วิเคราะห์วิแคะกับตอนที่ pro สอนอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันไหมบอกเลยว่าเหมือนนะเนื้อหาเหมือนกันเลยแต่แค่พอมาเป็นในคลิปใน YouTube อะไรแบบเนี้ยเป็นรูปแบบของ pro แล้วมันจะสนุกเฮฮาไปก่อนไงสนุกก่อนแล้วก็แทรกด้วยเนื้อหาอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละเหมือนกันเป๊ะเลย student สอนสอนยังไง ตอนสอนสอนยังไงตอนทำคลิปก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันเนื้อหาเดียวกันนะ student หน้าตาดีเหมือนกันด้วยนั่นแหละ student โอเควันนี้ please stand up Thank you student See you again next week.
มเลย
เรียนกับ pro เข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student pro ไปกับ pro เริ่มต้นเทรดไปกับ pro อยู่กับ pro มีแต่ความสุข pro ไม่ได้โม้ pro มีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบ pro แบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึกๆ Yeah.